ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก ตอนที่ 69 วีรบุรุษช่วยสาวงาม อวีวันใช้เวลาครู่หนึ่งกว่าจะปะติดปะต่อ อวีจือกุย และวัดร้างเข้ากับเรื่องที่เธอหนีตายครั้งนั้นได้เธอจึงเอ่ยถามว่ามือกระบี่เสื้อสีฟ้าผู้นั้นมีชื่อว่าอวีจือกุยหรือ บุรุษชุดดำแค่นเสียง หึก อย่างเย้ยหยัน อย่ามาเสแสร้งว่าเจ้าไม่รู้จักเขาหากไม่รู้จักเขาจะมอบถุงนั้นให้เจ้าอย่างไร ก็เขาไม่ได้ให้มาอย่างไรเล่า เธอมิได้คาดคิดว่าการเข้าไปหลบในวัดร้างจะนำมาซึ่งความวุ่นวายอีก เธอกับอวีจือกุยผู้นั้นมิได้รู้จักมักคุ้นกันมาก่อนพวกเขาเพียงพบกันโดยบังเอิญไม่รู้ว่าเหตุใดบุรุษตรงหน้าเธอผู้นี้จึงมั่นใจนักว่าถุงผ้าไหมนั่นอยู่ที่เธอรู้ได้อย่างไรกัน ใครบอกเจ้าว่าถุงผ้าไหมอยู่ที่ข้าอวีจือกุยบอกหรือ อวีวันกล่าวอย่างใจเย็น ในตาของเขาพลันเผยความตระหนกขึ้นมาวูบหนึ่งคมมีดพาดบนคอของอวีวันดารุณีนางนี้ยังคงเยือกเย็นมิน่าเล่าจึงเป็นผู้ที่อวีจือกุยไว้วางใจ บุรุษชุดดำกล่าวว่า แม้ว่าเขาจะมิได้พูดแต่พวกเราค้นตัวเขาแล้วไม่พบของ ไม่พบที่ตัวเขาก็หมายความว่าของจำเป็นต้องอยู่ที่ข้าหรือ อวีวันประหลาดใจกับตันกับแปลกๆเช่นนี้ บุรุษชุดดำหรี่ตามองแล้วกล่าวว่าในใต้หล้าผู้ใดเข้าใกล้อวีจือกุยมากกว่า3 ชือล้วนสิ้นชีพหากเขามิได้ไว้วางใจเจ้าเป็นพิเศษเจ้าคงกลายเป็นศพตั้งแต่ก่อนที่พวกเราจะไปถึงวัดร้างแล้ว อวีหวันไม่รู้จะตอบว่าอย่างไรดี บุรุษชุดดำกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบว่าเลิกยื้อเวลาได้แล้วไม่มีประโยชน์หรอกหากวันนี้เจ้าไม่ส่งถุงผ้าไหมมาให้ข้าเทพเซียนอันใดก็มิอาจช่วยเจ้าได้ ทันทีที่เขากล่าวจบก็มีเงาสีขาวเส้นหนึ่งพุ่งเข้ามาอย่างรวดเร็วปานสายฟ้ากรงเล็บเล็กอันคมกริบข่วนเข้าที่คนผู้นั้นอย่างโหดเหี้ยม บุรุษชุดดำคิดจะหลบทว่าช้าไปหนึ่งก้าวใบหน้าของเขาถูกข่วนจนเกิดเป็นสามรอยเลือดไหลออกมามากจนน่าตกใจแม้แต่ผ้าคลุมหน้าก็ถูกตะกุยจนหลุดออก แต่ถึงจะเป็นเช่นนี้อวีวันก็มีอาจเห็นใบหน้าของเขาได้อย่างชัดเจนในห้องมืด เธอมองเห็นเพียงสัญลักษณ์รูปร่างประหลาดจากแสงสลัวที่ส่องผ่านกระดาษก็เท่านั้น อวีวันยังมิทันได้มองหน้าเขาอีกครั้งหนึ่งก็พบว่าเขาชักกระบี่ขึ้นด้วยความโกรธหมายจะฆ่าสิ่งนั้นที่ลอบโจมตีเขา ลูกสุนัขจิ้งจอกหิมะตกใจจนขนพอง ทันใดนั้นเองอวีหวันก็ถีบเข้าที่ท้องของบุรุษชุดดำแล้วกระทืบเข้าที่ขาของเขาอีกหลายครั้ง อวีหวันรู้สึกแปลกใจที่เจ้าของร่างเดิมเคยฝึกฝนศิลปะการต่อสู้มา 7-8 ปีทั้งยังมีทักษะดีเยี่ยมแรงเตะเมื่อครู่หากเป็นคนคงศพไปแล้วแต่ครั้งนี้คงทำได้เพียงบีบให้บุรุษชุดดำผู้นั้นล่าถอยไป คืนนี้หากไม่ได้ถุงผ้าไหมก็จะไม่ถอยหรืออย่างไร ไม่สิเขาปกปิดใบหน้ามาหมายความว่ามิอยากให้ผู้ใดเห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของเขาทว่าอวีวันกลับไปเห็นเข้าแล้ว คืนนี้จำต้องมีหนึ่งคนที่ไม่รอด บุรุษชุดดำลงมือโจมตีอีกครั้งหนึ่งจิ้งจอกหิมะน้อยเข้าไปกัดไม่ปล่อย หลบไปข้าจะวางยาแล้วอวิวันหยิบกระโถนเล็กๆขึ้นมาแล้วสาดเข้าไปที่บุรุษชุดดำอย่างแรง ลูกสุนัขจิ้งจอกกระโดดหลบอย่างรวดเร็ว บุรุษชุดดำยกโต๊ะด้านข้างขึ้นมาบังยาพิษของอวีวันชีเด็กไหลท่วมโต๊ะ อวีวันใช้โอกาสนี้คลำหาเคียวจากใต้เตียง บุรุษชุดดำได้กลิ่นสาบของปัสสาวะจึงรู้ว่าตนถูกหลอกเข้าเสียแล้วเขาโกรธจัดพุ่งเข้ามาหมายเอาชีวิตอวีวันทว่าอวีวันพลันตวัดเคียวเข้าใส่คอของเขาถ้าขยับละก็คอเจ้าขาดแน่ จิ้งจอกหิมะยืนข้างกายอวีวันประหนึ่งจิ้งจอกแอบอ้างบารมีเสือยกมือขึ้นมาทำท่าปาดคอ อาวุธลับเคลื่อนลงมาในมือซ้ายที่มิได้จับมีดของบุรุษชุดดำ แล้วก็ยังมีถุงลูกหลานของเจ้าอีก บุรุษในชุดดำรู้สึกได้ถึงความเย็นเฉียบที่เป้ากางเกงเขาก้มลงมองและพบว่ามิใช่เขาเพียงคนเดียวที่มีอาวุธลับไม่รู้ว่าในมือซ้ายของอวีวันมีมีดสั้นตั้งแต่เมื่อไรและมันกำลังจ่ออยู่ตรงส่วนที่มีอาจพูดได้ของเขา เขาทั้งอับอายทั้งโมโหเส้นเลือดเต้นตุบๆราวกับจะระเบิดออกมา แต่ในขณะที่อวีวันคิดว่าตนกุมชัยชนะไว้ในกำมือนั้นด้านหลังก็มีเสียงเจ้าเล่ห์ดังขึ้นหากเจ้ามิต้องการชีวิตของเด็กพวกนี้แล้วก็ลงมือเสีย ที่แท้ก็เป็นมือสังหารอีกคนหนึ่งที่บุกเข้ามาเขาคว้าเด็กน้อยคนหนึ่งที่กำลังหลับสบายขึ้นมาวางมีดลงมิเช่นนั้นข้าจะฆ่าเขา อวีวันมิได้สะทกสะท้านเธอกล่าวว่าหากพวกเจ้าไม่อยากได้ถุงผ้าไหมแล้วก็เอาชีวิตเขาไปเสีย บุรุษชุดดำทั้งสองหรี่ตามอง ทั้งคู่ส่งสายตาหากันเห็นได้ชัดว่าตั้งใจจะลงมือพร้อมกันด้านนอกยังมีพี่น้องของพวกเขาอีกหลายคนขอเพียงบุรุษในชุดดำผู้นี้ยอมเสียสละโอกาสที่จะทำภารกิจสำเร็จของพวกเขาก็จะเพิ่มมากขึ้น มือสังหารผิวปาก ที่น่าตกใจก็คืออยู่ๆก็มีเสียงร้องในลำคอด้วยความเจ็บปวดดังขึ้นมาจากด้านนอก ทั้งคู่หน้าเปลี่ยนสีทันทีพวกเขายังมิทันได้รอว่าเกิดอะไรขึ้นด้านนอกก็มีลูกดอกลูกหนึ่งพุ่งเข้ามาทางหน้าต่างตรงเข้าเสียบเข้าที่ข้อมือของมือสังหาร มือสังหารปล่อยมือเด็กน้อยจึงร่วงลงมา อวีวันมิได้สนใจบุรุษชุดดำอีกต่อไปเธอทิ้งเคียวแล้วปรีเข้ามาอุ้มเด็กน้อยเอาไว้ บุรุษชุดดำคิดว่าตนเป็นอิสระแล้วทว่ายังมิทันได้ขยับตัวก็มีเส้นเงินสายหนึ่งพุ่งเข้ามารัดเข้าที่คอแล้วดึงเขาทะลุหน้าต่างออกไป จากนั้นมือสังหารอีกคนหนึ่งก็ถูกเส้นเงินมัดเข้าที่คอแล้วลอยออกไปเช่นกัน กว่าอวีวันจะอุ้มเด็กน้อยไปนอนแล้วตามออกไปนอกบ้านเธอก็ไม่พบแม้แต่เงาของมือสังหารเหล่านั้นแล้วเห็นเพียงเด็กหนุ่มท่าทางคุ้นตาคนหนึ่ง ข้าเคยเห็นท่านที่จวนคุณชาย อวีวันกล่าว องค์รักยกมือขึ้นคำนับข้าชื่ออิงสือซันเป็นองครักษ์ของคุณชาย อวีวันอุทานว่าอ้อแล้วกล่าวว่าท่านอยู่แถวนี้ตลอดเลยหรือ อิงสือซันชะงักไปใช่ ซันหลินเปียหยวนคงเรียกว่าแถวนี้ได้กระมัง คืนนี้คุณชายพักที่นั่น หากกล่าวตามจริงก็ไม่นับว่าใกล้กว่าจะมาถึงที่นี่ได้ก็นับว่ายุ่งยากยิ่งนัก คนพวกนั้นเล่าอวีวันถาม อิงลิ่วจัดการเรียบร้อยแล้วอิงสือซันเอ่ยตอบ ในเมื่อมีคนจัดการแล้วอวีวันก็คงไม่จำเป็นต้องกังวลอะไร อวีวันกล่าวต่อพวกเขาเป็นใครหรือข้าเห็นรอยสักแปลกๆที่หน้าผากของหนึ่งในนั้น อิงสือซันเผยสีหน้ารู้สึกสงสัยพวกเขาเป็นมือสังหารของเชียนจีเก๋อคุณชายและเชียนจีเก๋อมิได้มีความแค้นต่อกันไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดพวกเขาจึงมาหาคุณชายน้อยทั้งสามอวีวันอ้าปากพงาบรู้สึกกระดากที่จะบอกเขาว่าคนที่เชียนจีเก๋อมาตามล่ามิใช่คุณชายน้อย เชียนจีเก๋ออะไรนี่ไร้กาจมากหรือหากไร้กาจแล้วก็เธอคิดว่า อิงสือซันส่งเสียงหึกแล้วกล่าวว่านั่นเป็นเชียนจีเก๋อในอดีตอวีวันมองเขาอย่างไม่เข้าใจ อิงสือซันเอ่ยตอบด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบว่าหลังจากคืนนี้บนโลกนี้ก็จะไม่มีเชียนจีเก๋ออีกต่อไป นี่เป็นการฆ่าล้างตระกูลสินะ คนที่บาดหมางกับเยี่ยนจิ่วเฉาล้วนจุดจบน่าเวทนายิ่งนัก แม่นางอวียังมีคำถามอีกหรือไม่อิงสือซันถาม ไม่มีแล้วอวีวันตัดสินใจปล่อยให้ความลับเน่าเฟยอยู่ในท้องจะดีกว่า จิ้งจอกแอบอ้างบารมีเสือมาจากเรื่องเล่าสมัยก่อนสถาปนาราชวงศ์ฉินเกี่ยวกับจิ้งจอกตัวหนึ่งหลอกใช้ความน่ากลัวของเสือขู่ให้สัตว์อื่นกลัวปัจจุบันใช้เป็นสำนวนเปรียบเปรยถึงการใช้บารมีผู้ที่เหนือกว่ามาข่มขู่หรือข่มเหงรังแกผู้อื่น ถุงลูกหลานหมายถึงอัณฑะ ตอนที่70การค้ามาเยือน เมื่อเกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นอวีวันก็ไม่กล้าให้เด็กน้อยทั้งสามอยู่ใกล้เธออีกอย่างน้อยช่วงนี้ก็ต้องหลีกเลี่ยงการเป็นจุดสนใจหรือไม่ก็รอให้เชียนจีเก๋อผู้แสนวุ่นวายนั่นถูกจัดการไปเสียก่อนจึงจะรับพวกเขามาได้ อวีวันสวมเสื้อผ้าให้เด็กๆทีละคนพวกเขาค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างสลึมสลือคล้ายกับรู้สึกตัว เมื่อลืมตาขึ้นก็เห็นอิงสือสันและอิงลิ่วที่เพิ่งกลับมาจากการทำธุระยืนอยู่ด้านหลังอวีวัน เด็กทั้งสามขมวดคิ้วโผล่เข้าไปในอ้อมอกของอวีวันมือเล็กจ้ำม่ำกอดคอของอวีวันเอาไว้แน่นประหนึ่งมิยอมให้ใครมาแย่งไปได้ ก่อนหน้านี้ที่พวกเขาคอยตามคุณชายน้อยทั้งสามมิเคยเห็นพวกเขาติดใครแจถึงเพียงนี้นี่บอกเป็นในได้ว่าแม่นางอวีมีความสามารถในการเลี้ยงเด็กหากเชิญนางกลับไปที่จวนก็คงจะดีเช่นนั้นลุงว่านก็มิต้องถูกทรมานจนแทบขาดใจ อวีหวั่นลูบศีรษะของเด็กทั้งสามค่อยๆปลอบพวกเขาทั้งยังสัญญาว่าครั้งหน้าจะไปหาพวกเขาที่เมืองหลวงเธอจะไปเมืองหลวงจริงๆเพราะต้องพาลุงใหญ่ไปรักษาขาเช่นนี้ก็ไม่นับว่าเธอโกหกเด็กน้อยทั้งสามแล้ว หลังจากที่อวีหวั่นสาบานว่าจะรักษาสัญญาเด็กทั้งสามก็ปล่อยมือจากเธออย่างละลาลัง เพียงแต่สีหน้าน้อยใจเช่นนี้ทำให้ดูราวกับว่าพวกเขากำลังถูกอวีหวั่นทอดทิ้งก็มีปาน องครักษ์ทั้งสองไม่รู้ว่ามือสังหารบุกมาเพราะอวีหวั่นจึงไม่เข้าใจว่าที่อวีหวั่นทำเช่นนี้ก็เพียงเพื่อปกป้องคุณชายน้อยพวกเขาคิดว่าอวีหวั่นกลัวว่าตนเองจะเข้าไปพัวพันกับเรื่องนี้ด้วยเพราะฉะนั้นเมื่อเห็นอวีหวั่นผลักไสไล่ส่งคุณชายทั้งสามพวกเขาก็อดรู้สึกขุ่นเคืองในใจมิได้ เมื่ออวีหวั่นเห็นสีหน้าของพวกเขาก็รู้ได้ทันทีว่าทั้งสองเข้าใจผิดเสียแล้ว เธอปาดหน้าผาก ทุกสิ่งมีสองด้านเสมอ อิงซือซานกับอิงลิ่วพาคุณชายน้อยทั้งสามไปแล้ว ไม่รู้ว่าอวีวันเห็นภาพหลอนไปเองหรือไม่ทว่าตอนที่เธอเหลือบไปมองเด็กๆก่อนที่พวกเขาจะออกไปก็เห็นว่าพวกเขาแอบขยี้ขอบตา เด็กๆกลับไปแล้วทว่าลูกจิ้งจอกหิมะยังอยู่หางของมันได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยมิใช่เพราะบุรุษชุดดำทำร้ายมันหากแต่เป็นเพราะมันกัดตัวเอง ต่อสู้จนเป็นเช่นนี้อวีวันยอมแล้วจริงๆอวีวันใช้ผ้าบางผืนสะอาดพันมันเอาไว้ เอ๋ แกคือตัวที่ครั้งก่อนเข้าไปติดในกับดักใช่ไหมเจ้า อวีวันอยากพูดว่าเจ้าจิ้งจอกโง่ทว่าเมื่อเห็นสีหน้าเศร้าสร้อยของมันจึงเปลี่ยนเป็นเจ้าลูกจิ้งจอกหิมะ ในตาของสุนัขจิ้งจอกหิมะตัวน้อยเป็นประกายขึ้นทันที เป็นแกจริงๆด้วยถึงว่าจะกัดคนแต่กลับกัดตัวเองจนบาดเจ็บใต้ล่าคงจะไม่มีสุนัขจิ้งจอกตัวใดโง่งมได้เพียงนี้แล้ว แกมากับพวกเขาหรืออวีวันผูกผ้าพันแผลเสร็จเรียบร้อยจึงเอ่ยถามขึ้น ลูกจิ้งจอกหิมะเบือนหน้าหนี หึ น้องไม่ได้มากับพวกนั้นสักหน่อย อวีวันรู้สึกขบขันกับท่าทางเย่อหยิ่งและเร่อร่าของมัน หลังจากที่พันแผลให้มันเสร็จแล้วเธอจึงเข้าไปอุ่นซาลาเปาไส้เนื้อลูกใหญ่ เมื่อลูกสุนัขจิ้งจอกได้ซาลาเปาซึ่งลูกใหญ่กว่าใบหน้าของมันแล้วก็กลับไปอย่างร่าเริง วันต่อมาเถี่ยตั้นน้อยจอมขี้เซาตื่นนอนตั้งแต่เช้าตรู่กอดกล่องขนมที่ตนอยากกินแต่ยังไม่กล้ากินไปที่ห้องของอวีวันเดิมที่คิดว่าจะรอกินพร้อมกับเด็กๆอีก3คนแต่กลับพบว่าในห้องนั้นว่างเปล่า ทางบ้านเดิมนั้นลุงใหญ่ก็เข้าครัวด้วยตัวเองเพื่อทำไข่ตุ๋นหอยตลับที่เด็กๆชื่นชอบ มีคนมารับไปแล้วอย่างนั้นหรือลุงใหญ่มีสีหน้าผิดหวังอวีวันมิได้เล่าเรื่องการมาเยือนของมือสังหารเมื่อคืนให้พวกเขาฟังเธอบอกเพียงแต่ว่ามีคนมารับไปตอนฟ้าสางลุงใหญ่มิได้สงสัยอะไรเพียงแต่คิดถึงเด็กๆก็เท่านั้น หลังจากกินอาหารเช้าเสร็จพวกเขาก็ขึ้นเขาไปไหว้หลุมศพท่านปู่ท่านย่าและบรรพบุรุษอีกส่วนหนึ่งเผาเงินกระดาษคำนับหลุมศพและในระหว่างเดินทางกลับหมู่บ้านก็บังเอิญพบกับเจ้าเป่าเมย บิดาของเจ้าเหิงและเจ้าเป่าเมยจากไปในระหว่างที่พวกเขากำลังหนีตายแม่ไม้และลูกกำพร้ามิอาจนำร่างของเขากลับมาได้หลังจากลงหลักปักฐานที่หมู่บ้านเหลียนฮวาคนในหมู่บ้านจึงช่วยหาพื้นที่สำหรับฝังเสื้อผ้าให้บิดาของพวกเขาปีก่อนๆนางเจ้าจะพาลูกทั้งสองไปไหว้ ทว่าปีนี้นางเจ้าตกบ่อน้ำเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดจึงมีเพียงบุตรสองคนที่มาได้ แต่กลับไม่ยักเห็นเจ้าเหิง ทุกวันนี้เจ้าเป่าเมยไม่กล้ามีปัญหากับสกุลอวีเมื่อเห็นพวกเขานางก็ทำได้เพียงก้มหน้างุดรีบเดินไป ขณะที่เดินสวนกันอวีซงก็เรียกนางนี้พี่ชายเจ้าเล่าคงมิได้แอบหนีไปแล้วเพราะจะไม่คืนเงินหรอกกระมัง เจ้าเป่าไม่หยุดฝีเท้าลงแล้วถลึงตาใส่เขาด้วยความโกรธพี่ชายข้าไม่หนีหรอกมิใช่เพียงเงินไม่กี่ร้อยตำลึงหรอกหรือเจ้าคิดว่าพี่ชายข้าหามาคืนไม่ไหวหรือ อวีทรงหัวเราะเฮ้อแล้วกล่าวว่าเจ้าเหิงหามาคืนได้หรือไม่ข้าไม่รู้ข้ารู้เพียงว่าพวกเจ้ามีเวลา3 เดือนหลังจาก3 เดือนทั้งเงินทั้งหนังสือสมรสมิเช่นนั้นพวกเจ้าจะถูกไล่ไปจากหมู่บ้านนี้ นี่เป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านกล่าวเอาไว้เป็นเพราะตำแหน่งซิ่วชัยของเจ้าเหิงพวกเขาจึงมิได้รับโทษหนักเท่าไรนักมิเช่นนั้นลำพังเรื่องระยำตำบอนที่สกุลเจ้าทำเอาไว้คงมิได้จบอย่างง่ายดายเพียงนี้ เจ้าเป่าไม่โกรธจนตัวสั่น พอได้แล้วปีใหม่นะยายต้องต่อปากต่อคำกันป้าสะใภ้ใหญ่ดึงบุตรชายเอาไว้เพื่อมิให้เขาไปมีเรื่องกับคนสกุลเจ้า ทั้งครอบครัวเดินลงเขาอย่างมีความสุขมิได้มีใครใส่ใจเรื่องของเจ้าเป่าเมย เจ้าเป่าเมยเป็นเด็กที่ถูกตามใจภายในชั่วข้ามคืนทุกอย่างที่เคยมีล้วนหายไปมารดาได้รับบาดเจ็บพี่ชายก็กล่าวโทษนางทั้งยังต้องทนแบกรับสายตาของชาวบ้านและฟังคำแดกดันจากสกุลอวีนางรู้สึกน้อยใจเป็นที่สุด นางเดินไปนั่งลงข้างทางกุมหัวร้องไห้อย่างเจ็บปวด อวีวันรู้สึกเห็นใจนางหรือไม่ ไม่มีทาง หากเธอมิได้ช่วยชีวิตวัวตัวนั้นหากเธอมิได้อธิบายข่าวลือนั้นให้ทุกคนฟังคนที่นั่งร้องไห้จนแทบขาดใจอย่างน่าเวทนาคงต้องเป็นตัวเธอเอง วันที่4ของปีการค้าก็เริ่มต้นขึ้น ตลาดในตัวตำบลไม่เปิดตลอดทั้งเดือนหนึ่งอวีวันก็มิได้คาดคิดว่าการค้าของพวกเขาจะเริ่มต้นเร็วเช่นนี้ ร่ำร่ำรวยรวยผู้จัดการชุยแห่งหอหยกขาวเดินลงมาจากรถม้าพร้อมหน้าตาเปล่งปลั่ง เมื่อรถมาหยุดลงณหน้าบ้านเดิมคนในบ้านก็กำลังจะนั่งลงกินข้าว ร่ำร่ำรวยรวยลุงใหญ่เดินถือไม้เท้าไปต้อนรับด้วยตนเองแล้วเอ่ยทักทายด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม เขาไม่เคยพบผู้จัดการชุยมาก่อนอวีเฟิงจึงรีบรุดเข้าไปแนะนำท่านพ่อนี่คือผู้จัดการชุยแห่งหอหยกขาวผู้จัดการชุยนี่คือท่านพ่อของข้า ด้านหลังผู้จัดการชุยยังมีบุรุษอายุอานามประมาณ30อาภรณ์ที่เขาสวมใส่ดูเรียบง่ายมิใช่เนื้อผ้าชั้นดีอันใดทว่าบรรยากาศรอบตัวเขาดูกลับดูมีพลังคนผู้นี้มองปราดเดียวก็รู้ว่าไม่ธรรมดา ผู้จัดการชุยยิ้มพลางกล่าวว่านายท่านท่านนี้เป็นบุตรคนที่5แห่งสกุลเซียว กล่าวจบก็ขยิบตาส่งสายตาให้สกุลอวีว่าเนื้อก้อนใหญ่ได้มาถึงแล้ว ที่แท้ก็เป็นคุณชายห้าแห่งสกุลเซียวอวีหวันชงชาอย่างเป็นมิตรผู้จัดการชุยคุณชายห้าเชิญดื่มชา ผู้จัดการชุยรับน้ำชามาแต่คุณชายห้ากลับมิได้ขยับอวีหวันสังเกตเห็นว่าตั้งแต่เข้ามาในห้องนายท่านผู้นี้มีแววตาเย่อหยิ่งคนที่รู้ก็จะรู้ว่าเขามาเจรจาการค้าหากไม่รู้ก็คงคิดว่าเขามาทวงหนี้ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ข้ามมิติมาเลี้ยงลูก